สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำหน้าอกอีกเคสหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าคนไข้พอมีเนื้อเต้านมอยู่นะ ตอนที่มาถึงเนี่ยอาจารย์ว่าประมาณเกือบ cup B แล้วนะครับ แต่คนไข้อยากได้ cup ที่ค่อนข้างใหญ่ ทีนี้ใหญ่ยังไงให้มันดูสวยเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ต้องขึ้นกับการประเมินเนื้อเต้านมของคนไข้ แล้วก็การเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมกับ body ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน วันนี้เราเลือกใช้ซิลิโคน Motiva Ergonomix แล้วก็ขนาดก็อยู่ 300 กว่าซีซีนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้แผลเล็กราวนม mini scar นะครับ แล้วก็เทคนิคใต้กล้าม MSMS นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เสริมใต้กล้ามนะ MSMS นะครับ แผลเล็กนะ โอเคแล้วก็เคลื่อนไหวดีดู soft นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็เห็นไหม ไซส์เงี้ยก็คือไซส์ cup C plus นะครับอาจจะไป cup B นะครับอาจจะใหญ่นิดนึงเพื่อให้ดูเซ็กซี่หน่อยนะครับเพื่ออกดูฟูสวย โอเคครับ เรียบร้อยเยี่ยมตามนี้